ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผม Misaki นะครับ เราจะมาดูความสามารถของ Misaki ว่าจะเป็นยังไง มาดูกันได้เลย คุณจะเห็นสีฟ้าๆนั่นคืออะไร ขยับไปขยับมา ทำไมเห็นสีฟ้าๆล่ะ นั่นคือของนะครับ ที่ผม drop ไว้ในบ้าน ไม่ว่าของอยู่ไหน ผมก็สามารถมองเห็นทะลุปรุโปร่ง บอกเลยว่าจะมุดดินมา10 ปี ผมก็ยังเห็น นี่คือความสามารถของเขานะครับ ผมก็เห็น ผมก็ทะลุผ่านได้ ดูดทะลุผ่านได้สบายสบาย โดของเนียนๆ ของแร่ๆผมโดนเนียนๆได้สบายสบายบอกเลย นี่แหละความสามารถ ขอบคุณครับที่รับชม เก็บของกัน บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้า นะจ๊ะ